คิดมาก คิดวน คิดจมทุกข์ ฟังคลิปนี้ให้จบนะคะ ก่อนอื่นเลยเตือนจะบอกอย่างนี้ค่ะว่ามันเป็นเรื่องปกติที่คนเราจะต้องคิดนะคะ เพราะอะไรคะ เพราะว่าในวันวันหนึ่งเนี่ยสมองของเราเนี่ยผลิตความคิดขึ้นมาถึง 60,000 ถึง 70,000 เรื่องกันเลยทีเดียว และแน่นอนค่ะ เรื่องที่เราคิดเนี่ยส่วนมากเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะเป็นเรื่องลบซะด้วยซ้ำส่วนใหญ่นะคะ เพราะอะไรเพื่อนๆรู้สาเหตุไหมคะ สาเหตุมันมาจากสื่อที่เราเสพค่ะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook ข่าว IG หรือการสนทนากับคนรอบข้างของเรา ถ้าทุกวันทุกวันมันเป็นเรื่องที่ลบ แน่นอนเลยค่ะ เวลาที่เราเจอปัญหาหรือความท้าทายเกิดขึ้นในชีวิตเราเนี่ย เราจะต้องไปคิดถึงแต่เรื่องที่ลบๆ แต่วิธีแก้ค่ะ นั่นก็คือการย้ายโฟกัสค่ะ การย้ายโฟกัสไปคิดถึงเรื่องที่เราปรารถนาเรื่องที่มันเป็นบวก วิธีการก็โดยการเปลี่ยนสื่อที่เราเสพนะคะ ในแต่ละวัน เราลองดูว่าเรากำลังเสพสื่ออะไรที่มันให้ผลบวกหรือให้ผลลบต่อสมองของเรา ต่อความคิดของเรา ถ้าเราเสพแต่สิ่งที่มันเป็นลบๆเนี่ยแน่นอนเลยค่ะ เราก็จะเกิดอาการคิดทุกข์คิดวนกับเรื่องราวต่างๆ ถ้าเราให้ตัวเราเนี่ยไปเสพเรื่องราวที่มันเป็นบวกใช่ไหมคะ เวลาเราเจอเรื่องราวอะไรเนี่ย เราจะตีความหมายไปในทางที่มันเป็นบวก มันสามารถช่วยเราได้ค่ะ นอกจากการมีสติรู้เท่าทันความคิดแล้วนะคะสำหรับใครที่เห็นด้วยก็สามารถพิมพ์คำว่าใช่ได้เลยใต้คอมเมนต์นะคะ หรือจะกดไลค์กดแชร์ก็ได้นะคะสำหรับวันนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปค่ะ